เอาละครับพวกขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Age of History สอง กันนะครับ Mod Heart of Iron สี่ ก็วันนี้ก็มา กันอีกแล้วนะครับผมก็มาเริ่ม นี่กันเลยนะฮะ โอเค ไม่ค่อยชินมัดว่ะ คลิปนี้บุกฟินแลนด์ดีไหม ตอนนี้กำลังจะต้องมีสงครามกับโซเวียตแหละ แต่ไม่เป็นไร ก็เอ่ม ตรงไหนต่อดีวะ เอ่ม นี่ไงเกาะอังกฤษ โอเคเริ่มบุกเกาะอังกฤษกัน หายละ โอเคยังโอเคอยู่ แอดวอลเลยเหรอ โอเคสร้างท่าเรือกันเลย ลุย จะมีสงครามกับเดนมาร์กอยู่เหรอวะ โอเคไม่เป็นไร โอเค ใครจะมา โอเค ยูโกสลาเวีย อืมจากการพวกประเทศเล็กๆ ต้องแค่บังกฤษบุกไปเลย บุกช่องแคบอังกฤษ โอเค อ้าวทำไมต้องประกาศสงครามกับสเปนด้วยล่ะ อืม ต้องประกาศจริงแล้วฮะ บุกโตโปรตุเกสด้วยเหรอสเปนเนี่ย โอเค ทหารก่อนละกัน โอเค มาต่อ เกมต่อเลย อืม โอ้โหเอ้ย แหลกว่ะ ยึดอังกฤษได้ก่อนถึงจะบุกเดนมาร์ก ความจริงเนี่ยเราควร ความจริงนะ เราอะต้องบุกโปรตุเกส แล้วเป็นพันธมิตร กับสเปน แต่นี่เราต้องบุกสเปนแล้วเป็นพันธมิตรกับโปรตุเกส What the fuck โคตรงงเลย ไม่รู้มันเป็นไปได้ไงแต่มันก็เป็นไปละ โอเค ไม่เอาละ เอ้า เอ้ยเป็นหวัดอยู่ มาต่อ อ้าวเฮ้ย ชิบหายละ อ้าวเวลาใกล้หมดแล้วว่ะ เอ้า โอเคมากันต่อเลยฮะ ลืมเกาะตรงนี้อีก โอ้ยเดนมาร์กไม่ก็อะไรเนี่ย สเปนก็ลืมอีกแม่งเอ้ย โอเค จบอังกฤษเดี๋ยวจะ เนเธอร์แลนด์ โอ้ย เฮ้ย เอา เอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ บ๊ายบาย